สวัสดีครับพบกับผม Sim_aAa นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike นะครับ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตข่าวสารตัวเกม BloodStrike กัน เนื่องใน BloodStrike มีการอัปเดต patch ล่าสุดเรียบร้อยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ตัว patch นี้มีอะไรบ้างเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมจะสรุปเป็นข้อๆแล้วกัน ให้กับท่านผู้ชมนะ เอาแค่เฉพาะสำคัญสำคัญนะ อย่างแรกเลยที่เขาเพิ่มมาใหม่นะครับ นั่นก็คือขายของ <laughs> เพิ่มกาชานะครับ สุ่มกาชานั่นเอง Legend นะครับ ก็จะเป็นธีมของ Radiant นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ อ่า อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการสุ่มนะ ก็จะมี skin ของดาบซามูไร ก๊อกธนู อันนี้คือของ อ่า กาชาตัวนี้นะ กาชาจะเริ่ม จำหน่ายในวันที่ สิบเก้า นะ ก็คือพร้อมใช้งานเนี่ย ก็สามารถไปสุ่มกันได้ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาสิ่งที่เพิ่มใหม่ก็คือนั่นคือ Strike Pass ก็จะมีการ ก็จะเป็น Strike Pass ใหม่นะครับ ก็จะวางจำหน่ายวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิ่งที่เพิ่มมาใน Strike Pass นั่นก็คือตัวละครใหม่แล้วก็อาวุธใหม่นะครับ ตัวละครใหม่ก็จะชื่อว่า zero นะครับ ก็ zero จะเป็นโรนินนะครับ ตามที่เขาบอกไว้นะ ส่วน skill active ของ ตัว zero ก็ จะสามารถฟันเนี่ยเขาเขียนว่าสามารถปล่อยการฟันไปด้านหน้านะครับ โดยการชาร์จ ไอ้ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการฟันแบบฟันปุ๊บแล้วก็จะมีคลื่น คลื่นพลังออกไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ คือผมยังไม่รู้นะว่าหน้าตา zero จะเป็นยังไงนะครับ เอาจากข้อมูลที่เขาอ่าเขียนไว้นะ สามารถสะท้อนกระสุนได้โดยใช้ดาบซามูไรของเขาอ่า อันนี้คิดว่าคือคำว่าโรนินเนี่ยก็คงต้องมีดาบซามูไรเนาะ ก็น่าจะเป็น skill เกี่ยวกับดาบนี่แหละ ต่อมา skill passive ของตัวละครนะครับ ก็คือ รู้สึกว่าจะชื่อว่าปรมาจารย์ดาบนะครับของ zero ก็คือจะเพิ่มความไวในการโจมตี ด้วยอาวุธระยะประชิดนะครับ พูดง่ายว่าเราจะโจมตีได้ไวขึ้นเมื่อเราถืออาวุธระยะประชิดนะ อ่า โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยอ่าพกอาวุธระยะประชิด อ่าพวกเช่น ไม้เบสบอลหรือว่าดาบซามูไรเนี่ย การโจมตีมันจะช้ามากนะครับ คือการออกท่วงท่ามันจะมันจะเอื่อยอาดยืดยาดจริงๆนะครับ ผมเลยไม่ค่อยใช้ไง สิ่งที่ผมใช้ก็คือจะเป็นมีดสั้น คือมีดสั้นอ่ะมันจ้วงไว เลยทำให้เราสามารถ สามารถเอามีดสั้นอ่ะสู้กับศัตรูได้นะครับ ในในระยะประชิดอ่ะ แต่ถ้าเกิดเรามี skill ของตัว zero เนี่ย มันจะทำให้เราฟันศัตรูได้ไวขึ้นนะครับ ผมคิดว่ามีดสั้นเนี่ยจะ โอ พี มาก ถ้าเกิด เราใช้ตัวละครนี้นะ อ่า นี่คือ skill passive หรือ skill ติดตัวของ zero นะครับ ต่อมาสิ่งที่เพิ่มมาใหม่นั่นก็คือ อาวุธใหม่นั่นก็คือ วี เอส นะครับ จะเป็นปืน sniper เก็บเสียงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ ต้องรอมันถึงวันที่ สิบห้า นะ สิบห้า มันถึงจะเปิด อันนี้ผมแค่มาพูดว่ามันจะมีเพิ่มมาใหม่ก็คือจะมีปืนใหม่ วี ดี เอส เข้ามานั่นเองนะครับ ต่อมาเขาก็จะทำการรีเซ็ตในส่วนของ rank เรียบร้อยแล้วนะครับ ของซีซั่นสองนะ ก็จะรีเซ็ตวันที่ สิบสี่ มกราคมก่อนเที่ยงคืนนะครับ เมื่อพ้นเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นวันที่ สิบห้า มกราคมใช่ไหมก็จะจะเป็นการเริ่มซีซั่นสามเป็นที่เรียบร้อยหรือเป็นทางการนะครับ เราก็จะมาไต่ rank กันใหม่นะครับ ณ ตอนนั้นนะ อ่าต่อมาที่การปรับปรุงนะครับ รู้สึกว่าจะปรับปรุงในส่วนของ skill ตัวละครอ่า Blast นะครับ Blast Blast อะไรสักอย่างนะครับ เปลี่ยนในส่วนของ skill Active หรือ skill ulti นะ จากปกติเนี่ย อ่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยนะ รู้สึกว่าจะเพิ่มโหมดการใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากปกติเรายิงทะลุกำแพงใช่ไหมตัวละครเนี้ย เมื่อยิงทะลุกำแพงปุ๊บพอระเบิดปุ๊บมันก็จะปล่อยระเบิดไปอีกฝั่งกำแพงนึงนะครับ แต่รู้สึกเขาเพิ่มในส่วนของการปรับเปลี่ยนโหมดระเบิดนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับ ไป test ให้ดูจริงๆเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะ นี่ โดยปกติเนี่ยเราสามารถยิงทะลุได้ใช่ไหม ตัวละครนี้นะครับ อ่าตัวละคร Blast Blast เนี่ย Blast Blast เนี่ย อ่า ทุกทีเรากดยิงอ่าแล้วมันก็จะระเบิดแล้วก็ทะลุ แล้วก็ปล่อยระเบิดมานะครับ แต่เนี่ยเขาเพิ่มโหมดมาใหม่เข้ามาก็คือระเบิดวงกว้าง อ่ากลับมาตัวละครเดิมนะครับ เมื่อเรากดใช้งานอ่ามันจะมีปุ่ม ขวาล่างนะ อันนี้แล้วแต่ละท่านนะว่าตั้งไว้ตรงไหน อันนี้ผมตั้งไว้ขวาล่าง ก็จะวงไว้ให้แล้วกันว่ากดตรงไหน เมื่อเรากดปุ๊บอ่ามันก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์ แล้วก็ไอ้เขาเรียกว่า บอกว่าไอ้ทะลุอะไรมันก็หายไปนะครับ เราก็สามารถกดยิงได้เลยนะว่าจะยิงใส่ตรงไหนเกิดเรายิงใส่พื้นในบริเวณที่ศัตรูยืนอยู่อ่ะเป็นกลุ่มสมมติ เนี่ย อ่านี่คือระยะโดยประมาณนะ ก็คือเขาบอกประมาณรัศมีสี่เมตรก็ประมาณนี้แหละ อ่าถ้าเกิดเราจะไปใช้ก็คิดคำนวณดีๆว่าศัตรูอยู่กันเป็นกลุ่มหรือเปล่านะครับ แต่ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำวิธีการใช้ก็คือผมจะใช้ในจังหวะที่ศัตรูอยู่ในจุดอับ หรือศัตรูล้มผมจะใช้ในการ confirm kill นะครับ พูดง่ายว่าเราสามารถเล่นได้หลากหลายมากหลายสถานการณ์ เราจะยิงทะลุก็ได้หรือว่าเราจะยิงเป็นวงกว้างก็ได้ อันนี้คือข้อดีมากๆสำหรับตัวละครนี้ เดี๋ยวไปเล่นจริงค่อยไปว่ากัน อันนี้ผมมารีวิวให้ดูว่าเขามีการปรับปรุงแก้ไขในส่วนของ skill ตัวนี้นะครับ ต่อมาสิ่งที่เขาเพิ่มมาใหม่นะก็คือโหมดใหม่นะครับ โหมดตัวนี้จะเป็นการสู้แบบ สอง วี สอง นะครับ แล้วในโหมดนี้ก็จะมีแผนที่ใหม่เข้ามาอีกสองแผนที่นะครับ ก็มาดูกัน อันนี้ผมขอไม่เล่นให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะ คือโหมดนี้ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ โหมดนี้มันเป็นยังไง ก็โหมดนี้มันจะเป็นการสู้ สอง วี สอง นะครับ เมื่อเราเข้าไปในเกมปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นโหมดพูดง่ายๆคล้ายๆการเกม การเกมของเกมอ่า Call of Duty Mobile หรือเกมอื่นๆนะ ที่โดยปกติอ่ะการเกมมันจะเป็นการสุ่มไอ้สุ่มปืนมาให้เราสู้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยศัตรูหรือเราเนี่ยจะเป็นคนเลือกปืนขึ้นมาเลยว่าเราจะใช้ปืนอะไรสู้นะครับ ระบบจะสุ่มเองว่าจะให้เพื่อนให้เพื่อนร่วมทีมหรือให้เราหรือให้ศัตรูเป็นคนเลือกนะครับ ไอ้ปืนตัวนี้มันจะเป็นการเลือกจาก loadout ที่ของเรามีนะครับ ว่าเราแต่ง loadout เป็นอย่างไรนะครับ เราสามารถเอามาใช้ในโหมดนี้ได้อ่าเพื่อนๆสามารถไปแต่ง loadout ทุกชนิดปืนก็เลยก็ได้เอามาใส่ไว้ในนั้นนะครับ แล้วพอมาเล่นโหมดนี้เราก็สามารถมาเลือกปืน loadout ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปืน snipe ปืนไรเฟิลปืน shotgun เอส เอ็ม จี หรืออะไรก็แล้วแต่ธนูหรือมีด เราสามารถเลือกได้เลยจาก loadout ของเรานะครับ อันนี้ระบบจะสุ่มเองว่าจะให้ใครเลือกนะ อย่างเช่นตาแรกเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย สมมติอ่าระบบให้ศัตรูฝ่ายศัตรูเป็นคนเลือกนะว่าจะเอา loadout อะไรนะครับ อันนี้คือการเลือก loadout อันนี้ก็จะเป็นของฝั่งศัตรูแล้วว่าถ้าเกิดศัตรูแต่งปืนแบบไหนมา คือถ้าเกิดแต่งแบบยิงยากเราก็ยิงยากด้วยเช่นกัน เพราะเมื่อศัตรูเลือกปุ๊บเราก็จะได้ใช้ปืนนั้นเหมือนกับศัตรูนะครับ พูดง่ายว่าโหมดนี้จะเป็นโหมดที่แฟร์ที่สุดนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะ ข้อเสียนั่นก็คือผู้เล่นชอบออกนะครับ ผู้เล่นแบบเล่นกันอ่ะกูสู้ไม่ไหวกูกดออกแม่งเลย นี่คือข้อเสียนะครับ เมื่อถ้าเกิดผู้เล่นออกปุ๊บเนี่ยเราโดนยำเละนะครับ โหมดนี้คือมันตายง่ายมาก เพราะมันไม่มีเกาะม่วง เกาะฟ้า เกาะทองอะไรนะ มันมีแค่เกาะเกาะเลเวลหนึ่งธรรมดา เกาะไอ้สีเทาๆอ่ะ คือแค่นั้น คือพูดง่ายว่าเรายิงปะทะแค่คนเดียวอ่ะ เลือดเราก็จะตายอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนช่วยนะ คือตายอย่างเขียด <laughs> นี่คือข้อเสียของโหมดนี้นะครับ แล้วก็ผู้ผู้พัฒนาผมคิดว่าต้องมีการลงโทษในส่วนของผู้เล่นชอบออกจากเกมอ่ะ กลางคันอะไรประมาณนี้ คือเขาต้องแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับ นี่คือโหมดใหม่โดยประมาณนะ เดี๋ยวเล่นจริงๆ เดี๋ยวผมไปรีวิวเต็มๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไปลองเล่นกันได้ ก็ถือว่าสนุกอยู่ แต่ถ้าเกิดไปเจอเพื่อนร่วมทีมออกกลางคันเงี้ย อันนี้หัวร้อนแน่ ผมเจอมาแล้ว เดี๋ยวลองไปเล่นจริงๆนะ เดี๋ยวค่อยอัพลงใน YouTube อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นอะไรนะ ยังไม่ได้อัดคลิปเกี่ยวกับการเล่นนะ แค่ไปลองเฉยๆว่ามันเป็นยังไงจะได้มาอธิบายให้กับท่านผู้ชมได้รู้ ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับการอัปเดตนะ โดยผมสรุปหลักๆเท่านั้นนะ จริงๆมันมีเรื่องยิบย่อยแก้บั๊กนู่นแก้บั๊กนี่นะ แก้ damage นู่นแก้ยิงปืนไม่ได้อะไรประมาณนี้ อันนี้สามารถไปอ่านกันได้นะครับ หลักๆก็มีเท่านี้ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะ